สวัสดีครับทุกท่าน ผมจารย์มด วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ สอง ในมินิซีรีส์สอนใช้ VBA อย่างเร็ว ในวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องตัวแปรว่ามันคืออะไร ใช้ทำอะไร ใช้อย่างไร ในการเขียน VBA หรือการเขียนโปรแกรมใดๆเนี่ยครับ เราก็จะมีการเขียนกระบวนการ หรือที่เรียกว่า procedure เช่น กระบวนการในการคำนวณราคาสินค้าที่รวม แวต แล้ว ก็คือเอาราคาสินค้ามาบวกเข้ากับ แวต เป็นต้น หรือกระบวนการในการทำบัตรประจำตัว ซึ่งก็คือการเอาชื่อมาจากฐานข้อมูลมาแปะลงบนกระดาษ แล้วหลังจากนั้นก็เอารูปจากฐานข้อมูลมาแปะลงในจุดที่เราต้องการ เรียกง่ายๆว่าเราสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำอะไรก็แล้วแต่ใน VBA เนี่ยเราจะเรียกขั้นตอนพวกเนี้ยว่า procedure ทีนี้ในกระบวนการทำงานเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามการเรียกใช้งาน เช่น การคิดราคารวม แวต ตัวอัตรา แวต ในที่นี้ก็สมมุติว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าราคาสินค้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ผู้ใช้บอกให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เช่น ถ้าราคาสินค้า หนึ่งร้อย กระบวนการก็ต้องเอา หนึ่งร้อย ไปบวกกับ แวต ถ้าเกิดว่าราคาของมันมา หนึ่งพัน กระบวนการก็ต้องเอา หนึ่งพัน ไปบวกกับ แวต ถ้าเกิดว่าราคาสินค้ามาเป็น x หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องเอา x ไปบวกกับ แวต นั่นก็คือในที่นี้ราคาของหรือ x เนี่ยคือสิ่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามการใช้งาน ราคาของหรือ x เนี่ยก็คือตัวแปร คราวนี้เมื่อเรารู้ว่าตัวแปรคืออะไรแล้ว ก็ลองมาดูว่าเราจะใช้มันยังไง โดยปกติแล้วเนี่ยตัวแปรเนี่ยครับมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกล่องใส่ค่า เป็นเหมือนกับกระดาษทดในใจของคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์มันจะไม่ค่อยลืม เมื่อเราต้องการให้มันจดจำอะไรไว้สักอย่าง แล้วเราจะใช้ความจำของมันทำอะไรทีหลังเนี่ยเราก็จะเรียกใช้ตัวแปร ซึ่งการเก็บค่าเนี่ยครับก็จะทำให้ผู้ใช้สามารถส่งค่าบางอย่างเข้าไปในคอมพิวเตอร์ แล้วให้มันไปเก็บไว้ก่อนที่จะดึงมาคำนวณ หรือเอามาเขียนลงไปในไฟล์ หรือทำอะไรสักอย่างซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคอมพิวเตอร์มีข้อดีคือมันไม่ค่อยลืม แต่ก็ต้องจำไว้ว่าตัวแปรที่เราใช้เนี่ยมันเป็นการเอาค่าไปเขียนไว้ใน แรม ซึ่ง แรม ก็คือเป็นหน่วยความจำชั่วคราว เมื่อท่านปิดโปรแกรม หรือมันทำงานจบแล้วแล้วมันปล่อยให้แรมกลับไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยค่าพวกนั้นก็จะหายไปด้วย แล้วท่านจะใช้ตัวแปรยังไง โดยปกติแล้วเนี่ยตัวแปรจะมีหลายประเภท แต่ละประเภทก็จะใช้งานต่างกันเพื่อเป้าหมายที่ต่างกัน โดยในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงตัวแปร string เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวแปรที่ประกอบขึ้นจากตัวแปรอักษรหลายๆตัวต่อๆกันนะครับเป็นเส้นยาวๆเราจึงเรียกว่า string ปกติแล้วเราจะใช้มันในการเก็บข้อความ ซึ่งจะต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเสมอ ข้อความนะครับต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเสมอ ถ้าเราไม่ได้ระบุเครื่องหมายคำพูด คอมพิวเตอร์ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นชื่อตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับข้อความเนี่ยจะมีลักษณะในการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวแปรประเภทข้อความ เช่น ถ้าเกิดว่าเราเอาข้อความที่เป็นเลขหนึ่งบวกด้วยข้อความที่เป็นเลขหนึ่งในภาษา VBA สิ่งที่เราจะได้คือ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เราสามารถสั่งให้ข้อความเนี่ยแสดงเฉพาะตัวอักษรที่ หนึ่งถึงสาม ของข้อความทั้งหมดได้ ในขณะที่ตัวแปรอื่นๆจะทำแบบนี้ไม่ได้ ตัวแปรประเภทที่ สอง คือตัวแปรประเภทตัวเลข ซึ่งเป็นตัวแปรอีกประเภทที่ใช้บ่อยมากเลย ใน VBA เนี่ยก็จะมีตัวเลขหลายแบบ อย่างเช่น ตัวแปรประเภท integer หรือจำนวนเต็ม ตัวแปรประเภท long ตัวแปรประเภท double ตัวแปรประเภท float ซึ่งโดยปกติแล้ว long กับ double เนี่ยก็จะสามารถเก็บค่าตัวเลขที่ใหญ่กว่า integer ได้ ส่วน float เนี่ยออกแบบไว้สำหรับเก็บค่าเลขติดจุดทศนิยม ซึ่งพวกตัวแปรตัวเลขเนี่ยเราก็สามารถนำมันมาบวกลบคูณหารได้ อย่างเช่นถ้าเราเอา หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง ก็จะได้ สอง กรุณาเปรียบเทียบกับกรณีอักษรเลข หนึ่ง บวกกับเลข หนึ่ง ได้เป็นเลข หนึ่ง หนึ่ง ในข้อความนะครับ ตัวแปรประเภทวันที่เป็นตัวแปรประเภทที่ สาม ที่เราจะพูดถึงใน VBA เนี่ยครับวันที่จะเป็นข้อมูลประเภทที่พิเศษ เพราะว่าถึงแม้เราจะมองเห็นว่ามันเป็นคล้ายๆตัวเลข แต่ว่ามันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกับตัวเลขเอาซะเลย ใน VBA เนี่ยครับก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับวันที่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ format ว่าเราจะเขียนวันที่ยังไง เราจะเขียนเป็นวันเดือนปี หรือปีเดือนวัน หรือเดือนวันปี หรือจะบอกว่าเดือนให้เขียนเป็นตัวเลข หรือให้เขียนเป็นชื่อเดือน หรือให้เขียนเป็นชื่อย่อเดือน ปีจะเขียนเป็นพศหรือคศโดยปกติแล้วมาตรฐานของ VBA ที่ใช้งานโดยไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัวแปรที่เราจะต้องครอบค่าตัวแปรที่เป็นวันที่เนี่ยด้วยเครื่องหมาย sharp นะครับ คือเหมือนกับเครื่องหมายคำพูด แต่ว่าใช้เป็น sharp แทนในกรณีที่ข้อข้อมูลเป็นวันที่ เมื่อเราใส่เครื่องหมาย sharp ครอบวันที่แล้วเนี่ยเขาจะใช้ local setting นะครับ ซึ่งปกติแล้วของ VBA เนี่ยก็จะเป็นเดือนเครื่องหมาย slash วันเครื่องหมาย slash ตามด้วยปีคศทั้งหมดเป็นตัวเลข คือไม่ต้องเขียนชื่อเดือนนะครับ ตัวแปรประเภทที่ สี่ ที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้ก็คือตัวแปรประเภทวัตถุ ซึ่งเราก็จะรวมถึง control ต่างๆ ที่เราสามารถเรียกใช้ทาง VBA ได้ เราจะได้ไม่ต้องไปทำวิดีโอที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง control แยกออกมาอีกอันหนึ่งตัวแปรประเภทวัตถุเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่เราสามารถที่จะเขียนลงไปได้ ว่าจะให้มันมีโครงสร้างอย่างไร ภายในวัตถุจะมี procedure อะไรบ้าง อย่างเช่น ตัวแปรประเภท text box ซึ่งใน Access ก็เตรียม text box เอาไว้ให้เราแล้ว เราก็สามารถที่จะเรียกใช้ value ของ text box ได้ วัตถุคือของที่ผู้ใช้สามารถเขียนลงไปเองได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเขียนวัตถุที่เรียกว่าแมว cat ในวัตถุแมวก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวของมัน อย่างเช่นจำนวนขา ผมสามารถกำหนดจำนวนขาของแมว ที่ผมประกาศตัวแปรขึ้นมา อย่างเช่น cat จุด leg เท่ากับ สี่ แมวตัวนี้มี สี่ ขา ถ้ามันด้วนไปข้างก็เป็น cat จุด leg เท่ากับ สาม เป็นต้น นอกจากการกำหนดค่าเรายังสามารถเขียน procedure หรือการทำงานบางอย่างเข้าไปในตัววัตถุก็ได้เช่นเดียวกัน หลักๆเลยคือถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะเรียกใช้วัตถุใด ๆ เราสามารถพิมพ์วัตถุชื่อวัตถุนั้นลงไปได้ และถ้าเกิดเราต้องการเรียกใช้กระบวนการใด ๆ ที่อยู่ภายในวัตถุนั้น หรือค่าใด ๆ ที่อยู่ในวัตถุนั้น เราสามารถกดจุดแล้วตัว VBA Editor ของ Access เนี่ยจะแสดงขึ้นมาว่าในวัตถุชิ้นนั้นมีอะไรที่เราเรียกใช้ได้บ้าง หลังจากนั้นเราก็จะเลือกสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็พิมพ์ลงไปนะครับ ทั้งนี้ผมจะต้องบอกว่าตามหลักแล้วเนี่ย Control ใน Access เนี่ยครับมันไม่ใช่ตัวแปร แต่อย่างที่ว่าว่าวิดีโอนี้เนี่ยเราเอามันมาอธิบายร่วมกันเพราะว่าพฤติกรรมมันคล้ายๆกัน คราวนี้ในการใช้งานตัวแปรเนี่ยท่านจะใช้มันอย่างไร การใช้งานตัวแปรใน VBA ก็จะมีหลักการสำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่ประการนัก ประการที่หนึ่งเลยก็คือ ท่านจะใช้ตัวแปรชื่ออะไรก็แล้วแต่ ท่านจะต้องประกาศก่อน ถ้าท่านไม่ประกาศตัวแปรตัวนั้นจะไม่มีตัวตน ในการที่เราประกาศตัวแปรนะครับ เราจะต้องบอกด้วยว่าตัวแปรที่เราประกาศไปเนี่ยว่าชื่อต่อไปเนี่ยเก็บข้อมูลประเภทอะไร อันนั้นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ถ้าเกิดท่านต้องการที่จะกำหนดค่าตัวแปรให้ท่านเอาตัวแปรที่ท่านจะกำหนดค่านี้ไว้ข้างซ้าย และหลังจากนั้นท่านจะให้มันเป็นค่าเท่ากับเท่าไหร่ ท่านก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็กำหนดค่าทางคณิตศาสตร์ไป ท่านจะพบว่าใน Access VBA เนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถใส่ชื่อตัวแปรแล้วก็เท่ากับได้ แต่เราสามารถกำหนดว่าให้ตัวแปรชิ้นนี้เท่ากับ control อะไรด้วยการใช้คำสั่ง set ตามด้วยชื่อตัวแปร ซึ่งอันนั้นก็จะอธิบายต่อไปในวิดีโอถัดไปประการที่สามก็คือตัวแปรนั้นท่านสามารถดำเนินการทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารอะไรต่อมีอะไรได้ ขึ้นอยู่กับว่าประเภทของตัวแปรที่ท่านใช้เป็นประเภทใด อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าตัวแปรเป็นข้อความท่านอาจจะไม่สามารถบวกลบคูณหารมันได้ แต่ท่านสามารถตัดเอาเฉพาะตัวอักษรที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาแสดง หรือท่านอาจจะให้โปรแกรมลองค้นหาว่าในข้อความนี้มีอักษรต่อไปนี้ปรากฏอยู่หรือไม่ประการที่สี่ ท่านสามารถเรียกใช้ control จากวัตถุอื่นๆ ได้โดยที่ท่านจะต้องพิมพ์ชื่อวัตถุใหญ่ใส่จุด และหลังจากนั้นก็ใส่ชื่อวัตถุย่อยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านเจอวัตถุที่ท่านต้องการที่จะเรียกใช้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้ตัวแปร ในตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะมีฟอร์มอยู่หนึ่งฟอร์มชื่อ var ในฟอร์มมี text box หนึ่งตัวซึ่งชื่อ txt out สำหรับแสดงผลเท่านั้น แล้วในคุณสมบัติของฟอร์ม onload ก็มี event procedure ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เขียนอะไรลงไป สมมุติว่าผมต้องการให้ txt out แสดงว่าราคารวม แวต ของสินค้าเป็นเท่าไหร่ เริ่มต้นผมก็ต้องคิดว่า ผมต้องการให้โปรแกรมจดจำอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยที่เขาต้องจำเพื่อที่จะแสดงราคารวม แวต ได้ เขาต้องจำว่าราคาสินค้าเป็นเท่าไหร่ผมก็จะประกาศตัวแปร วิธีการประกาศตัวแปรเราก็จะพิมพ์ dim ตามด้วยชื่อตัวแปร ซึ่งตัวแปรแรกที่ผมต้องการให้เก็บคือราคาสินค้า ผมก็จะใส่ price แล้วก็พิมพ์คำว่า as เพื่อบอกว่า price จะเก็บข้อมูลประเภทอะไร ราคาคือ integer หรือจำนวน เป็นจำนวนเต็ม นอกจาก price ผมยังต้องเก็บว่า แวต ของสินค้าชิ้นนั้นอะเท่าไหร่ ผมก็จะตั้งชื่อสมมติเป็น แวต เป็น integer เช่นกัน เพราะว่าเป็นตัวเลขเหมือนกัน สุดท้ายผมต้องเอา price บวกกับ แวต ได้เท่าไหร่ ผมก็ตั้งชื่อตัวแปรนั้นว่า result เป็น integer เช่นกัน เพราะว่าเป็นตัวเลข เท่านี้เราก็จะได้ตัวแปร สาม ตัว เพื่อที่จะเก็บค่าต่างๆที่เราต้องใช้ หลังจากที่เราประกาศตัวแปรแล้ว เราก็จะเรียกใช้มัน ซึ่งวิธีการเรียกใช้ก็ไม่ยาก เราก็พิมพ์ชื่อตัวแปรที่เราต้องการใช้ลงไป อย่างเช่น ตรงนี้ผมต้องการที่จะกำหนดค่าของตัวแปร ผมก็จะใส่ชื่อ price ลงไป สมมุติราคาสินค้าเป็น หนึ่งร้อย นี่คือวิธีการ assign ค่า เราเอาชื่อตัวแปรที่เรากำหนดต้องการให้มันมีค่าเท่าไหร่เนี่ยไว้ข้างซ้าย ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ใส่ค่าที่เราต้องการลงไป แน่นอนว่า แวต สมมุติว่าผมคำนวณมาเลยแล้วกัน ก็จะเป็น แวต เท่ากับ เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย คือ เจ็ด แล้ว เมื่อทำแบบนี้ price จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย แวต จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดำเนินการบางอย่างกับตัวแปร เราสามารถให้มันดำเนินการทางคณิตศาสตร์ได้ อย่างเช่น ในที่นี้ result หรือผลของการรวมระหว่าง price กับ แวต เข้ามาเนี่ย ก็จะเท่ากับตัวแปร price ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บวกกับตัวแปร แวต ซึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ด ได้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่สน ให้เอาใส่ไว้ใน result ตรงนี้ผมจะใส่มันไว้ในส่วนของ process ของที่ท่านเห็นตรงนี้ เราเรียกมันว่า inline comment หรือเป็นเหมือนโน้ตของผู้เขียนที่เอาไว้เตือนตัวเอง เพื่อความเป็นระเบียบในการอ่านโค้ดเฉยๆครับ ใส่ฝนทองไว้ด้านหน้าตามด้วยข้อความ ระบบจะไม่ทำบรรทัดนั้น คือมันจะไม่ทำงานบรรทัดนั้นเลย มันจะข้ามไปเลย เมื่อเรา process ผล result แล้วเนี่ย ผมก็จะให้มันลองแสดงผลออกมา โดยที่วิธีการที่จะแสดงผลออกมาได้นั้น เราก็จะเรียกใช้ control ซึ่งก็เหมือนกับเป็นตัวแปรประเภท object ที่ Access มี ในที่นี้ผมเตรียมตัวที่จะแสดง output ออกไปคือ txt out ผมก็จะบอกว่า txt out เมื่อผมใส่จุดมันจะแสดงขึ้นมาว่าสิ่งที่อยู่ใน txt out มีอะไรบ้าง ผมก็จะบอกว่ามันจะมี value value ของ txt out ให้มีค่าเท่ากับ result หลังจากนั้นผมก็จะทดลอง run ดู แล้วเราจะ run มันยังไง จำได้ไหมครับ เรามี event on load นั่นหมายความว่า procedure ที่เราเขียนเมื่อกี้จะทำงานเมื่อฟอร์มตัวนี้โหลดเท่านั้น ก็ลองดู กดที่มุมมองเปลี่ยนเป็น view เพื่อให้มันโหลดปุ๊บ ผลที่ออกมาคือ หนึ่งร้อยเจ็ด ผมจะลองลบมันทิ้งไป โหลดใหม่ปุ๊บ หนึ่งร้อยเจ็ด เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราบอกให้มันทำ price บวกกับ แวต แสดงผล สมมุติผมลองเปลี่ยน price เป็น หนึ่งพัน เปลี่ยน แวต เป็น เจ็ดสิบ แล้วผมกลับมาให้มันโหลดใหม่ ราคาก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ ผมสามารถกำหนดได้ว่า price เนี่ยอาจจะให้มีฟังก์ชันอะไรสักอย่างทำงานก่อน มันถึงจะกำหนด price ในที่นี้ผมจะลองใช้ input box แล้วผมก็บอกว่า price จากนั้นให้ผู้ใช้กำหนดเองว่า price เป็นเท่าไหร่ เช่นเดียวกันใน วี เอ ที แทนที่ผมจะกำหนด วี เอ ที ผมก็บอกว่า วี เอ ที เนี่ยมันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะให้เอา price มาคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หรือก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นให้นำ price บวกกับ วี เอ ที ก็จะได้เป็น result ตามปกติ มาลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมทำแบบนี้ ผมก็สั่งโหลดฟอร์ม จะเกิด input box ขึ้นมา ถามว่า price เท่าไหร่ ผมบอกว่า price หนึ่งร้อย กดโอเค มันคำนวณให้เราเสร็จสรรพ หนึ่งร้อยเจ็ด ถ้าลองใหม่ ผมใส่ หนึ่งพัน มันคำนวณให้เราเสร็จสรรพ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ถ้าผมสั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันคำนวณให้เราเสร็จสรรพ แต่อาจจะไม่มีจุดทศนิยม เพราะอะไร เพราะว่าผมกำหนดให้มันเป็น integer เรามาลองทำอะไรประหลาดๆดู ถ้าเกิดว่าผมลองเปลี่ยนให้เป็น string หรือเป็นข้อความ จะเกิดอะไรขึ้น เพราะอย่าลืมว่าข้อความกับตัวเลขมีการทำงานที่แตกต่างกัน ผมเปิดขึ้นมา แล้วผมใส่ หนึ่งร้อย ผลที่ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ขออภัย หนึ่งพันเจ็ด เพราะว่ามันเป็น หนึ่งร้อย บวกต่อด้วย เจ็ด สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือตามปกติมันรับ หนึ่งร้อย เข้ามาตรงนี้ เก็บไว้เป็นข้อความว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วตัว VBA เนี่ยครับ มันจะทำงานตามที่มันคิดว่ามันควรจะทำ ตรงนี้มันก็เลยเอา price มาคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มันรู้ว่าข้อความคูณไม่ได้ มันเลยเปลี่ยน price ให้กลายเป็นตัวเลขชั่วคราว คูณออกมาได้ค่าเท่าไหร่ มันเอาใส่ไว้ใน วี เอ ที ซึ่ง วี เอ ที เป็น string มันก็เลยเก็บเลข เจ็ด เอาไว้ result ก็เป็น string เหมือนกัน มันบอกว่าให้เอา price หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอามาบวกกับเลข เจ็ด สิ่งที่ได้จึงออกมาเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด คราวนี้สมมุติว่าผมต้องการที่จะเรียกใช้ text box txt out เนี่ยจากฟอร์มอื่น ผมจะทำได้อย่างไร ผมก็เลยสร้างฟอร์มใหม่ขึ้นมา var หมายเลขสอง ใน var หมายเลขสอง มี text box หนึ่งตัวชื่อ txt in name กับปุ่มหนึ่งปุ่ม ไม่ได้ตั้งชื่ออะไรก็เป็น command สอง ในปุ่มเนี่ยมี property เรื่อง on click คือถ้าคลิกให้ทำอะไรต่อไปนี้ และในการคลิกนั้นผมก็จะสร้างตัวแปรหนึ่งตัว เก็บ string หรือข้อความ ผมกำหนดค่าว่าตัวแปร in name เนี่ยให้ไปมีค่าเท่ากับข้อความที่ใส่อยู่ใน txt in name ก็คือกล่องข้อความอันนี้ แล้วทีนี้ผมต้องการให้เอาข้อความที่ใส่ในกล่องเนี้ยมาใส่ในกล่องของ form var ลองดูว่าผลจะเป็นยังไง ผมใส่คำว่า test ผมกด do it ข้อความนี้เปลี่ยนจากเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเป็น test ถ้าผมใส่ test สอง มันกลายเป็น test สอง ถ้าผมใส่ test สองห้าห้า แล้วผมไม่กด ตรงนี้ยังเป็น test สองเหมือนเดิม ผมกดกลายเป็น สองห้าห้า วิธีการที่ผมสามารถเรียกใช้กล่องนี้ จากหน้าฟอร์มหน้านี้ซึ่งอยู่คนละฟอร์มได้ ผมทำแบบนี้ครับ เริ่มต้นผมก็พิมพ์ลงไปว่าฟอร์มที่ผมต้องการที่จะเรียกใช้ที่มันเก็บ txt out อยู่เนี่ยชื่ออะไร ผมตั้งชื่อฟอร์มว่า var ผมไม่สามารถพิมพ์ var เลยได้ ผมต้องพิมพ์ form underscore var ซึ่งท่านสามารถดูชื่ออันเนี้ยได้จากทางด้านซ้ายมือ นี่คือฟอร์ม var ที่ผมอ้างถึง เมื่อผมใส่จุด ผมสามารถหาเจอ txt out ได้ แล้วผมก็พิมพ์ชื่อวัตถุที่ผมต้องการใช้ลงไป ที่เหลือตรงนี้เหมือนกับการที่เราเรียกใช้วัตถุ txt out ในตัวฟอร์มของมันเองเลย เมื่อผมกำหนดว่าให้ตั้งค่าของ txt out ในฟอร์ม var มีค่าเท่ากับตัวแปร in name ซึ่งตัวแปร in name ก็คือ text box ที่อยู่ในฟอร์ม var หมายเลขสองเนี่ย ผลที่ได้ก็คือทุกครั้งที่ผมพิมพ์ข้อความอะไรลงไป แล้วผมกดปุ่ม do it procedure ที่เรากำหนดก็ทำงาน มากำหนดค่าในฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่ง ซึ่งก็คือฟอร์ม var ผมจึงขอสรุปว่าวิดีโอนี้เราได้พูดถึงตัวแปรที่ใช้ใน VBA ว่ามีตัวแปรประเภทอะไรบ้าง แต่ละประเภทใช้ทำอะไร เก็บข้อมูลอะไร มีกระบวนการคร่าวๆอย่างไร แล้วผมก็ได้แสดงตัวอย่างวิธีการที่เราจะเรียกใช้ประกาศตัวแปรทำอย่างไร เรียกใช้ตัวแปรทำยังไง assign ค่าให้ตัวแปรทำยังไง ถ้าเกิดว่ามีกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เราจะทำอย่างไรเพื่อให้สามารถกำหนดค่าที่เราต้องการลงไปยังตัวแปรได้ ถ้าเกิดท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยประการใด ท่านสามารถถามลงไปในกล่องความเห็นด้านล่าง ซึ่งผมก็จะรวบรวมคำถามแล้วอาจจะทำเป็นวิดีโอเพื่อตอบคำถามต่อไป ถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้ทำให้ท่านสามารถใช้ VBA ได้ง่ายขึ้น กดไลค์ ถ้าเกิดว่าทำให้ท่านสับสนมากกว่าเดิม กด dislike สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ